สำเร็จแล้วนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าสำหรับ Camry ตัว ACV 50 กับ ACV 51 นะครับ กดจากรีโมทนะครับ กดแช่ไว้ แช่ประมาณ 3 วินะครับ เรามีสวิตช์อันใหม่ให้นะครับ กดเปิดจากสวิตช์เดิมก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับของเดิมติดรถ กดปิดตรงนี้ได้นะครับ สำหรับตัว Minor Change เนี่ยด้านหน้าเราจะมีสวิตช์เพิ่มให้ตัวหนึ่งนะครับ เพราะมันจะมีที่ว่างให้ใส่สวิตช์ได้อยู่นะครับ แต่ส่วนตัวก่อน Minor Change เนี่ยต้องหาที่ว่างใส่สวิตช์อีกทีนะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ กดแช่ 3 วิเหมือนกันนะครับ มันก็จะเปิด กดแช่ 3 วินะครับ มันก็จะปิด ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเป็นตัวก่อน Minor Change เนี่ยเราต้องหาที่ใส่สวิตช์อีกทีนึงนะครับ ประมาณนี้ครับ เติมของใส่รถตัวเอง สะดวกดีครับ